เอาไม่เล่น แต่รู้ตัวป้าป้า มา
เปียตันลงเลยเปียตันลงเลย
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไปเล่นไปจับ
ตันเอาเลย
ไปจับดูนี่ฟองอะไรตอนนั้นนั่นฟองปลาอะไรไปจับดูที่ไป
ฉันอย่าไปจ้า
ดูจับหาปลาดูดิ
จับมันไปเลย ไปเลยเปียตัน มันมีปลาอยู่จับมัน
อย่าว่าทวงสิ
หาปลาดูดิ
เดี๋ยว น้องเจียไป น้องเจียไปเดี๋ยวน้องเจียไป
ปลาช่วย โอ๊ย
น้องเจียไป
ว้ายหนู
เอาเปียตันลงเอา
อ้าวไม่เป็นไรจับเลย จับปลาเลยเอาจับปลาจับปลา เอาจับปลาเลยจับปลาเร็ว
นอน
ไม่มีหนอนจับปลาเลยจับปลาจับปลาเร็ว
โอ้จับเลยจับเลย
จับปลาเลย
ไม่ไหวอะนะ
ได้จับปลาเลยกัปตันวิ่งไปไหนลูก
ไม่เอาว่ะ
ไม่ต้องกลัวลูกน้องเพียจับเลยไม่ต้องกลัวนุ๊กน้องเพียจับปลาแล้วนุ๊ก
เพียตาจับปลาเร็วจับปลา
น้องฟางก็จับปลาแล้วเห็นไหม
แม่ด่าไหมอ่ะ
เอานี่ครับน้องเหยินกลัวแม่ด่าครับแต่เล่นถูกปลอกมาแล้วกลัวแม่ด่าครับน้องเหยินครับ
แม่มาก่อนก่อนแม่
น้องเหยินกลัวจะแม่ด่าแต่ก็น้องเหยินเล่นทั้งวันเลยครับสุกปลอกหมดแล้วน้องเหยิน เอาไอ้กวางคลุกกบแล้ว เอากัปตัน
ว่ายน้ำได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
หายไปไหน เอาเพียดำน้ำอยู่หรอ ต้องเพีย โอ้โห เพีย ลงไป
ว้าว
หนึ่งสองสาม
โอ้ไม่นะ
รอยไหมตันรอยไหมลูกตันรอยไหมลูก รอยมากเอาดูหันหน้าดิ กับตันหันหน้าดิรอยไหม ตันดูหน้านี้ เอากระโดดจับปลาเลยกระโดดจับปลากระโดดหนึ่งสองสาม ปังเข้าไป
หนีหนีหนี กัปตันกระโดดน้ำมา
เอากระโดดเลยลูก
หนึ่ง สองสาม
กระโดดเลยไอเด็ก <laughs> นกกันกัน
มา
ไม่น้ำตื้นนิดเดียว ในนี้เกมหน้าอกอีเฟีย เกมอกอีเฟีย
ตะกัว ตะกัว
ไม่ต้องกลัวลูก
ไปเป็น
ไปได้ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับ
อะไร ตะกัว
ไม่ต้องกลัวเดินไปเลยครับ เดินไปเลยเดินไปเลยไม่ลึกลูกเดินไปเลยครับไม่ต้องกลัวอะไรก้าวไปเลยก้าวไปเลย
ไม่ ว่ายน้ำอะไรอ่ะ
เอาตันเอากัปตันครับเอาจบคลิปก่อนครับ
จะเป็นเราเคยเล่นไม้แบบนี้
ตัน จบคลิปก่อนครับกัปตันนี่มาจบคลิปให้ป๊าป๊าก่อนมาเร็วการ์ตูนจบคลิปก่อนเร็ว
ล้มอีกแล้ว
ตูนกับน้องกับเอา
ทุกคนครับ
ทำยังไง
ช่องอะไรของการ์ตูนนะเนี่ย
ทุกคนครับวันนี้
เอาจบคลิปให้ก่อนเร็ว
ทุกคนครับวันนี้
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือช่องตูนตาดีนะคะ เรามาเล่นน้ำที่ช่องท่องค่ะทุกคน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ